โหลูกอมมา3ไม้สวยจ้าบวกฟรีสปิน5รอบเลยนะ โอ้โห หรือว่าเข้าฟรีโอ้ยสวยดอกนี้46บาทพิษอะแตงโมมาเปล่าโหลูกอมมาแทนแทงนะลูกอมอะเออสวย มาอีกกล้วยได้ เออ ก็คือลูกอมมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะ วันนี้โนอามาอยู่ในเกม Sweet Bonanza นะ หรือว่าเกมผลไม้จากค่าย PP นะ โนอาเปิดเพิ่มโอกาสได้รับฟีเจอร์ 2 เท่าด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตปรับ bet ไปที่ 40 บาทก่อนนะ รอบนี้โนอาจะมาปั่นเองเหมือนเดิมเลยนะ แบบถ้าซื้อก็ 3,200 อ่ะพี่ๆ โอ้โห มันจะแพงไปหรือเปล่า เราพกเครดิตมาแค่นี้นะ แต่ว่าจะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่ง พีทมาหรือเปล่า โอ้โห แล้วลูกอมมาแค่2อันด้วยนะ อ่ะ นี่ไงอีกอันหนึ่ง มาทำไมอีกอันหนึ่งเนี่ย ทำไมมันแยกกันขนาดนั้นล่ะ ไปทำไมมันไม่มากับเพื่อนกับฝูงล่ะ สวย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูโนอารบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห สวย โอ้โห ขาดทุนไป4บาทนะคะพี่ๆ ส่วนใหญ่แล้วเกมค่าย PP อ่ะ จะชอบซื้อฟิวเจอร์กันนะคะ แต่ว่ามันก็แพงไง บางทีอ่ะ เราอยากได้แบบไม้แบบเดิมพัน40อะไรอย่างเงี้ย แต่เรามีทุนแค่นี้นะ อ่ะ โนอาปรับเครดิตไปที่ 50 บาทเลยนะ มันก็เลยแบบ สวย มันก็เลยสูงไปเห็นป่ะ แบบโนอาเดิมพันที่ 50 บาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องซื้อฟิวเจอร์ 4,000 นะ บางทีมันก็ไม่ไหวไง <laughs> ก็เลยมาลองปั่นเองก่อนนะ เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ซวยแค่นั้นแหละ มาหรือเปล่า โอ้โห bet 40 ยังเงียบ แล้วก็มาเพิ่ม bet 50 ไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะ โอ้โห ยังไงดีพี่ไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าเราจะซื้อเลย หรือเราจะลดเราซื้อ นี่เปิดโอกาสได้รับฟีเจอร์2เท่าจริงเปล่าเนี่ย ไม่มาเลย แต่เครดิตเราก็ไม่ได้ถือกับ หายไปไหนนะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะพี่ๆ สวยมาอะไรมาองุ่นเอาขอองุ่นได้ปะล่ะ อ่ะ ไม่ให้ไม่เป็นไร ไม่ให้ก็ไม่เอาวะ โห ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาเลย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ ดอกนี้ที่ลอยคอ มาแล้วจ้า โอ้โห เงียบแบบนี่ไม่ใช่อะไรนะ เครียดกว่าจะมา สวย โอ้โห ตัวคูณอย่างเยอะมา โอ้โห มาอีกนิดนึงก็ไม่ได้ เห็นป่ะ คือมันคุ้มไงพี่ๆ เราเบ็ดแค่ 50 บาท เราเบ็ดไปแล้วถ้ามันเข้าอ่ะ แล้วถ้ามันแตกอ่ะ ยังไงก็คุ้มนะ ถ้ามันแตกนะย้ำ โอ้โห ลูกอมมา3ไม้ สวยจ้า บวกฟรีสปิน5รอบเลยนะ โอ้โห หรือว่าเข้าฟรี โอ้ยสวย ดอกนี้ 46 บาท พีช อ่ะ แตงโมมาเปล่า โอ้โห ลูกอมมาแทนแพงนะ ลูกอมอ่ะ สวย มาอีก กล้วย ได้ ก็คือลูกอมมาอีกแล้วจ้า ก็คูณไปเลยสิคะ เฮ้ย ไม่ใช่คูณ ก็บวกไปเลยสิคะ 5 หมุน ปังไม่ไหว ตอนนี้เรามี 13 หมุนนะ กล้วยมา อะไรมาอีก เบาไปนิดนึงนะ ดอกนี้เบาไปนิดนึง สวย ตัวคูณ โอ้โห แอปเปิลน่าจะคอมโบต่อเนาะ คูณ 9 ไปเลยจ้า 504 บาท สวย พีช ยังไง โอ้โห ไปยากว่ะ บอกไป 496 บาท ก็คือปังอยู่ ยังไงก็ได้ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห คูณ 25 โอ้ ไม่มาแล้วเหรอ กล้วย โอ้โห แต่คูณ 17 นะ ได้อยู่ คูณ 17 นะ รางวัล เอ้ย ไม่ใช่รางวัลก้นตัว พูดเหมือน PG เลยอ่ะ ขอโทษ สวยกล้วย กล้วยไม่มา อะไร โอ้โห ไม่เป็นไร ได้อยู่ รางวัลรวมอยู่ที่ 4,756 นะ แต่ยอดรวมของโนอาวันนี้ที่อยู่ที่ 865ยังไงก็ปังไม่ไหว เราเอามา 2,000 กว่าบาท อย่างน้อยก็ได้กำไรมา 4,000 น่ะ ดูดิ 4,700 อ่ะ ใครอยากเล่นก็สามารถไปลองกันได้นะสำหรับ สวีทโบนันซ่า นะ เป็นเกมจากค่าย PP นะจ๊ะ วันนี้กดเองก็เข้าอยู่นะ หรือว่าถ้าจะลองซื้อฟีเจอร์ก็แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า